สะดุ้งตื่นแต่งตัวแปรงฟันอาบน้ำไม่ทันรถโรงเรียนมา กุ๋งกิ่งขึ้นรถเร็วไวเพื่อนๆสงสัย เหม็นกลิ่นอะไรนะ ไม่มีใครอยากนั่งชิด ทำจมูกฟุดฟิต กลิ่นกุ๋งกิ่งนี่นา เข้าเรียนแต่เช้าจนบ่ายกุ๋งกิ่งกลุ้มใจเริ่มคันแขนขา ทั้งตัวจากหัวถึงเท้ากุ๋งกิ่งนั่งเกาตลอดเวลา กุ๋งกิ่งกลับบ้านร้องไห้แม่รีบถามไถ่เป็นอะไรลูกจ๋า กุ๋งกิ่งรับสารภาพหนูไม่อาบน้ำคันคันแม่ขา แม่ปลอบโอ้โอ้อย่าร้องไห้ดูแลร่างกายให้ดีสิจ๊ะ ต้องไม่ขี้เกียจอาบน้ำทำเป็นประจำวันละ2 เวลา กุ๋งกิ่งสัญญากับแม่หนูหมั่นดูแลและตั้งใจว่า จะอาบน้ำเช้าเย็นทุกวันไม่เหม็นไม่คันเย็นสบายจริงๆจ้า
โอ้ยเรื่องนี้พงษ์บอกกับนายเลยฮะอะไรเนี่ยฮะว่าฉันได้ไงเนี่ยเอ้าเขาบอกว่าตัวหม่อมหม่อมตัวหม่อมเฮ้ย <laughs> อะไรตัวมอมมอม นี่ไงตัวมอมเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยอาบน้ำแล้วนะ <laughs> เนี่ยฉันว่านายเนี่ยนะอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยอ่ะจริงๆอาบยังไงปีละครั้งหนึ่ง <laughs> นี่พงษ์ <laughs> อันนี้ไม่ได้อาบแล้วเนี่ยอ๋อเหรอ นายน่าจะไปอยู่กับน้องในนิทานเราเลยนะเรื่องนี้อ๋อเหรอ น้องๆเห็นไหมครับว่าการที่เราเป็นคนที่ไม่รักความสะอาดนะครับโอ้โหเป็นยังไงแม่ น้องๆดูแล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะครับน้องๆจะต้องรู้จักรักความสะอาดด้วยนะครับเวลาน้องๆเล่นนี่โอ้โหสมัยเด็กพี่โต้งก็เป็นนะครับชอบเล่นสนุกสนานแม่บางทีเหงื่อไหลเราก็เช็ดแขนเสื้อเลยเปิด <laughs> นี่ง่ายดี <laughs> ก็เลยดำ เลยดำเลยสกปรกกันไปนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับน้องๆครับบางคนนี่โอ้โหเล่นเสร็จปุ๊บกลับบ้านไม่อาบน้ำครับ กินของหวานก่อนเลยป๊าบกินขนมก่อนกลายเป็นว่าตัวก็มอมฟันก็ผุ <laughs> อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับกลับบ้านหรือว่าเวลาเราเล่นอะไรเสร็จอย่างแรกที่ต้องทำก็คือ อาบน้ำ อาบน้ำหรือไม่ก็ล้างมือนะครับก่อนที่จะทำอะไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวเราจะได้สะอาดนะครับบางคนนี่เล่นมาเยอะนี่ก็สระผมเลยก็ดี <coughs> ก็ถ้าใครกลัวแชมพูจะเข้าตาแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับล้างให้สระให้ <laughs> เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวกันต่อไป ดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องความสะอาดนะครับเพราะว่าตัวเราอาจจะเหม็นแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวคนรังเกียจเอา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้นะครับช่วงของฝากจากนิทานมีอะไรมาฝากกันนะครับ ถ้าอยากจะดูกันแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับไปเลยจ้า
ทำนาบนหลังคน หาผลประโยชน์ใส่ตนโดยขูดรีดผู้อื่น การทำนาเป็นวิถีชีวิตหลักของคนไทยรุ่นก่อน ซึ่งจะต้องลงแรงไถ หว่าน ปัก ดำ แล้วจึงมีการเก็บเกี่ยวข้าวในท้องนา การทำนาบนหลังคนจึงเปรียบเสมือนการขูดรีดจากคนคนนั้น
เย้ นานแล้วนานแล้วจ้า อะไรครับเอ้าช่วงดีๆครับช่วงที่เราจะแจกนิทานให้กับน้องๆเอาแต่อ่านเล่นที่ด้านไงนะจ๊ะกึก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  ช่วงนี้คึกคักจริงๆอ้าวฉันชอบแจกของ วันนี้นะครับในช่วงของสุดท้ายนะครับท้ายสุดที่เราจะมีนิทานมาแจกให้กับน้องๆกัน วันนี้นะครับน้องๆอาจจะเริ่มตื่นเต้นแล้วว่านิทานของเราที่จะแจกกันวันนี้เป็นเรื่องอะไรครับเต้เดียว ขึ้นมาเลยอ๋ออีกทีเต้เดียวมาแล้วครับนิทานที่เรามอบให้กับน้องๆวันนี้นั่นก็คือนิทานเรื่องคุณยายกับลูกหมูครับโอ้ยคุณยายกับลูกหนูนะครับเฮ้ยไม่ใช่หญิงชราดิต้น คุณยายไหนนี่ หญิงชรากับลูกหมูนะครับซึ่งเป็นนิทานสองภาษานะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เอาไปอ่านเล่นที่บ้านนะครับอ่านภาษาไทยเสร็จปุ๊บเทียบดูเลยว่าภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไรเขาเขียนว่าอะไรโอ้โหอ่านเสร็จรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับน้องๆครับนี่สุดยอดจริงๆนะครับ <laughs> แล้วก็น้องๆนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้นิทานเล่มนี้ของเราไปนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเขียนจดหมายนะตุ้นมาคุยกันนะครับเขียนเรื่องราวดีๆก็ได้อาจจะเป็นการทำความดีก็โอเค หรือว่าจะเขียนมาเล่าเรื่องราวสนุกๆของนิทานก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องขอขอบคุณนิดนึงใครเหรอเอ้าก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มอบนิทานเรื่องนี้ให้กับเรานะครับนั่นก็คือสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กนั่นเองนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับแน่แจกกันเห็นๆเลยนะครับดังนั้นน้องๆคนใดที่สนใจนะครับเขียนจดหมายมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับตึ๊ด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 อะไรเสียงคอมพิวเตอร์ขึ้นโอ้โหนะครับเขียนมาพูดมาคุยกันนะครับอ่ะวันนี้เวลาของเราคงจะหมดแล้วละครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการเปิดโลกนิทานวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ได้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 เขียนจดหมายมาคุยกันเยอะๆนะจ้า เอาเต็มเลยนิทานจ้า
เกาะแห่งนี้เดิมห่างไกลไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนนไม่มีคนหลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไรก็เจือจาง